สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็จะมาติดนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ให้กับ รถขายของนะครับ ปั่นน้ำปั่นนะครับ รถคันนี้นะครับจะ ติดตั้งระบบโซล่าร์เซลล์แล้วก็จะลงไปที่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อจะไปขายน้ำปั่นที่จังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่าวันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้วันที่ 23 เดือน 2 2020 นะครับ นะฮะเวลานะครับบ่าย 2 โมงตรงพอดีนะครับ นะฮะ กับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเขา ให้ดูสภาพแดดนะครับ วันนี้ ภาพแดดดีมากนะครับไม่มีเมฆ บังเลยนะครับ ไม่มีเมฆบัง สภาพแดดดีมากนะครับ เดี๋ยว ผมให้ไปดู แผงก่อนนะครับว่ามีแผงขนาดเท่าไหร่นะครับ แผงที่เรา ติดตั้งไว้นะครับเป็นแผง200 วัตต์จำนวน2แผงนะครับ เป็น200 วัตต์ชนิดพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับติดตั้งนะครับกับระบบ ขนาดเล็กนะครับ1แผงออก11แอมป์นะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ ทางเราก็ จอยึดนะครับ ติดกับหลังคารถนะครับ เข้ารูปพอดีเป๊ะนะครับ เป็นแผง200 วัตต์นะครับแผงหนึ่งออก11แอมป์นะครับ2แผงต่อนะครับอนุกรมกันนะครับ เราใช้เป็นระบบ24นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ MPPT ที่เราใช้กันนะครับ เราใช้ MPPT นะครับ ขนาดอย่างดีเลยนะครับ นะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดู นะครับ การชาร์จของแผงนะฮะตอนนี้ชาร์จลงที่ 9.14 แอมป์นะครับ 9.14 แอมป์นะครับเป็นระบบ 24 นะครับถึงลงที่ 9.14 แอมป์นะครับ หากเป็นระบบ20หากเป็นระบบ 12 นะครับเขาจะโดนชาร์จที่ 20 แอมป์นะครับ หรือ 18 แอมป์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่โชว์อยู่ที่ 26.2 นะครับ ตอนนี้เราเปิด โหลดไฟนะครับ3หลอดนะครับดู นะครับ1หลอดนะครับ2หลอดนะครับ3หลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โหลดที่จะใช้เป็น โหลดที่เป็น AC นะครับ จะมีพัดลม อันนี้ขนาด 14 นิ้วนะครับ อันนี้ขนาด 18 นิ้วนะครับ เปิดพัดลมอยู่ที่ 2 ตัว แล้วก็จะมี นะครับ test สว่านหินเจีย ไม่มีหินเจียเนาะมี blower พัดลมแล้วก็ จิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็จะใช้ เครื่องปั่นของ ทางร้านเขานะครับ ที่จำเป็นต้องใช้เกี่ยวกับเครื่องปั่นนะครับ ร้านพี่เขานะครับ ก็จะปั่น นะครับ น้ำผลไม้นะครับ กาแฟ นะครับ ก็ จะออกจากงานเพื่อจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวให้น้อง test นะครับ ว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในรถคันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวให้น้องเอ็มนะครับ เปิด ให้ดูว่า
เป็นการ test สว่านนะครับ
test สว่านนะครับ สว่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยว test blower นะครับ นะครับ เดี๋ยว test จิ๊กซอว์นะครับ กดข้างนะครับ นี่ นะครับ test พร้อมกันเลย นะครับ เดี๋ยวให้น้องเปิดนะครับ เครื่องปั่นให้ดู พอดีเครื่องปั่นไม่ได้เอา อุปกรณ์โถปั่นมานะครับ เดี๋ยวน้อง test เปิดปั่นให้ดู นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในรถคันนี้นะครับ นะฮะหลอดไฟสามารถเปิดได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ที่จะทำได้ก็เปิดพัดลมได้ 2 ตัวนะครับ เปิดทีวีได้นะครับ นะฮะอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะครับ พยายาม ให้ใช้ คนละรอบนะครับ ไม่ให้ใช้รวมกันอย่างที่เรา test ไปนะครับ เป็นการถนอม inverter นะครับ การเดินสายของเรานะครับ เดินท่อร้อยสายให้ลูกค้านะครับ เข้าตัว inverter นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ เป็น diff gel นะครับ ขนาด100 แอมป์จำนวน2ลูก นะครับ อยู่ด้านหลังนะฮะ ใครสนใจก็ โทรเข้ามา สอบถามที่เบอร์โทร 080-651-1686 นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทร 080-651-1686 นะครับ เข้าไปดูใน YouTube Facebook นะครับเป็น Top Solar Cell อยุธยานะครับหากใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามปรึกษา นะครับได้นะครับมีทั้งติดตั้งระบบ off grid นะครับ ในจุดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ นะฮะหากใครสนใจก็โทรเข้ามาปรึกษามาสอบถามราคานะครับได้นะครับ ทาง Top Solar Cell นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ก็ขอรีวิวการติดตั้งโซล่าร์เซลล์ ติดรถนะครับเพื่อ ใช้ขายของนะครับเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ Top Solar Cell ก็ขอสวัสดีครับ